เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นตำราจริงๆเนี่ยเขาจะสอนเข้าเทรดได้แค่ D point แต่วันนี้ผมจะเพิ่มให้ทุกคนนะครับ สามารถเข้าเทรดได้ 2 จุด มีนักเรียนของผมที่ run ได้ 7,500 จุดจากจุด C point มาแล้ว Harmonic กับ Fibonacci Level นะครับ เราจำกันได้แล้วว่าแต่ละตัวมันหา Fibo มาอย่างไร แต่ทีนี้ครับ แล้วมันสามารถเกิดที่เลเวลไหนได้บ้าง ทุกตัวจะมี key level ของเขา C point จะสามารถดูได้ตอนที่ตี Fibo จาก A ไป B ถูกต้องไหม ซึ่งจะมีอยู่ 2 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกคือช่วง 38.2 ถึง 88.6 นี่คือช่วงที่ 1 และช่วงที่ 2 ครับ คือ 127 ถึง 161.8 คำถามมันคือตรงไหนนะครับ มันคือตรงนี้ครับ ที่ C point เนี่ยเขาจะเกิดอยู่ถ้าเกิดเป็นรูปตัว W เนี่ยเขาจะเกิดอยู่ในช่วงของสูงกว่า A และต่ำกว่า A ใช่ไหม นอกจากจุด C แล้ว เราจะต้องมารู้จุด D point ครับ D point มาจากอะไร และ D point ครับ คือจุดจุดหนึ่งที่ไม่มีใครเคยรู้เลยว่ามันหายังไงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู D point มาจากการตี Fibo จาก X ไป A ซึ่งจะมีเลเวลอยู่2เลเวลครับ ถ้าราคา D point จะเกิดต่ำกว่า X เขาจะเกิดช่วง 50 ถึง 88.6 และถ้าเขาจะขึ้นไปข้างบน เขาสามารถเกิดได้ตั้งแต่ช่วง 127.2 ถึง 261 เลย ถ้าเขาต่ำกว่า x เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเขาสูงกว่า x เขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาเป็นตัว M มันจะเป็นแบบนี้ แบบ D ต่ำกว่า x มันจะเป็นอย่างนี้ และที่สำคัญครับ รูปตัว W D จะต้องสูงกว่า B และ D point ถ้าเกิดอยู่ในรูปตัว M D จะต้องต่ำกว่า B เสมอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเกิดตรงไหน เลเวลแต่ละ key จะต้องดูอย่างไร วันนี้เราจะต้องมารู้จัก pattern กันนะครับ มันคือที่ไปที่มาของเลเวล harmonic ทุกอย่างนะครับ และการเคลื่อนตัวทุกอย่างไม่เหมือนกับในตำราแน่นอน เพราะผมมี trick ให้นะครับ Harmonic นะครับ มีด้วยกันอยู่ 2 แบบคือ Harmonic Retracement กับ Harmonic แบบ Extension นะครับ ซึ่ง Harmonic Retracement ผมมีให้ทุกคนจำอยู่2 Pattern 2 Pattern เท่านั้น ที่จะเอาไปต่อยอดได้ทุกอย่างนะครับแบบที่ 1 คือรูปแบบของ Gartley จุดที่จะต้องโฟกัสคือจุด B point กับจุด D point ครับ B point นะครับ จะเกิดอยู่ในช่วงไหนก็แล้วแต่มันจะบ่งบอกได้ว่า D point เขาจะไปพักจุดไหน ตำแหน่งการพัก B point สามารถบ่งบอกได้ว่า D point จะเกิดตรงไหน รูปแรกครับ Gartley คุณจะต้องรู้อย่างหนึ่ง B point ครับ อยู่ในช่วงประมาณ 61.8 แต่ไม่เกิน 78.6 ในการพักตัวของ B เมื่อตี Fibo จาก X ไป A อันที่ 2 คือ D point ครับ D point เมื่อราคาของ Gartley เนี่ยมีการพักตัวนะครับ พักตัวอยู่ประมาณช่วง 61.8 ถึง 78.6 แล้ว D point ครับ จะขึ้นไปพักตัวอยู่ประมาณช่วง 78.6 ของ X ไป A การรู้ B จะสามารถคาดเดา D point ได้ เรื่องนี้จำเป็นต้องรู้มาก ๆ รูปที่ 2 คือ the bat bat คือรูปค้างคาวถูกต้องไหม ทุกคนไม่ต้องจำอะไรเยอะนะครับจำ B point พอ จุด B ครับ มีการพักตัวอยู่ที่ช่วง 38.2 ถึง 50 คือช่วงนี้ ของ X ไป A และมีจุด D point ครับ ที่สูงกว่า 88.6 แต่ไม่เกิน 100 อันนี้คือจุด D เมื่อตี Fibo จากอะไรจาก X ไป A เหมือนกัน Harmonic รูปของ retracement จำแค่ 2 รูปนี้พอ การพักของ B จะบ่งบอกได้ถึงว่า D point จะอยู่ตรงไหน Pattern ถัดไปครับที่ทุกคนจะต้องเรียนก็คือ Harmonic แบบ extension นะครับ มีรูปแบบอยู่2 Pattern Pattern ที่ 1 ก็คือ butterfly butterfly เนี่ยมีจุด key point อยู่ 2 อย่าง คืออย่างที่ 1 ให้เราโฟกัสจุดนี้ครับ D point เนี่ยมันจะสูงกว่า x การพักของ B ก็จะเกิดขึ้นที่แตกต่างเหมือนกัน นี่วิธีการจำเห็นไหม พักในเลเวลต่ำยืดได้น้อย เห็นไหมครับ เห็นอันนี้ไหมยืดได้น้อย ยืดไม่เกิน x แต่พักในเลเวลสูง เลเวลสูงยังไง 78.6 พักในเลเวลสูงมาก ๆ ยืดได้เยอะ เพราะฉะนั้นครับ Butterfly ครับ จุด B นะครับ จะพักอยู่ในช่วง 78.6 แต่ไม่เกิน 88.6 นะครับ แล้ว D point ครับ ถ้าเกิด B point นะครับ ตัว B point เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ 78.6 ครับ B point จะเกิดขึ้นที่ 127.2 แล้วเขาจะได้รูปว่าเป็น butterfly รูปที่ 2 คือ crab นะครับ the crab เนี่ย จุดที่จะพักตรงนี้ครับ B point จะพักอยู่ 38.2 ถึง 61.8 โอเคนะ 38.2 ถึง 61.8 แต่ไม่เกินนะ ไม่เกิน 61.8 นะครับ ไม่เกิน 61.8 และสามารถยืดได้สุด ดีครับ สามารถเกิดขึ้นได้ช่วง 161.8 นี่คือ the crab แล้วจะเอาจุดไหนในการทำกำไร มันคือจุด C point กับ D point แต่โดยปกติตามทฤษฎีแล้วเขาจะสอนให้พี่ๆทุกคนเข้าแค่ D point ผมแถมให้เป็นการเข้าที่ C point ด้วย และในจุดที่ต้องเอาไว้ run trend ต้องจะ run จุด C จุด C คือจุดที่ run ได้ยาวที่สุดนะครับ มีนักเรียนของผมนะครับที่ run ได้ 7,500 จุดจากจุด C point มาแล้ว
ถ้าเกิดทุกคนนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ด้วยและสิ่งที่สำคัญครับถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเอ้ยมีหัวข้อดีๆนะครับอยากให้ต้องเนี่ยได้มาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเทรดและโชคดีกับการเทรดทุกคนครับสวัสดีครับ